นะครับหน้าโรงพักเลยนะเอาเลี้ยวเข้าไปโรงพักเลย นะฮะเอายืนกันละนาว นะ <laughs> เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวป๋าลงก่อน ลงก่อนลงก่อนเดี๋ยวมึงไปวนหาที่จอดมาเดี๋ยวจอดให้ป๋าลงก่อน
ครับ
นะครับ อ้าว
ปลดล็อกโอเคครับ
เออ โอ้ย นะโอ้ตั้งด่านกันหน้าโรงพักเลยเหรอมันไม่ใช่ด่านนะครับ ไม่ใช่ด่าน เอาปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชา สวัสดีครับ โอ้จราจรแข็งขันดีนะครับ อันนี้ผู้กอง จับข้อหาอะไรบ้างครับเนี่ย
ครับผม
จับข้อหาอะไรบ้าง
ยังไม่ได้จับอะไรเลยครับ
ฮะ
ยังไม่ได้จับ
ไม่ใช่ท่านออกมายืนกันอย่างนี้มันก็ต้องจับด้วยไม่จับได้ยังไงอะ ฮะ
อำนวยความสะดวกบริการ
อำนวยความ <laughs> อำนวยความสะดวกไงผมไม่เห็นท่านโบกรถสักคันเลยเนี่ย นะท่านไม่ได้โบกรถอำนวยความสะดวกเลยเนี่ย เนี่ยถือใบสั่งคนละใบละใบเนี่ย นะ ยังไม่ได้จับใครเลยครับบอก ชาวบ้านมอไซค์วินที่แถวนี้เขาบอกว่าจับหน้าโรงพักไม่มีคนมาขึ้น ไม่มีคนมาขึ้นรถเขา เออเขาไปร้องเรียนผมที่ ได้กี่รายแล้วครับลูกเพ่ ฮะจับได้กี่รายแล้ว นะครับบินมอไซค์เดือดร้อนไม่มีคนมาขึ้นรถ <laughs> ก็ตำรวจจับ จับหน้าโรงพักอย่างนี้ก็ตายเลย เป็นไงเพ่ตำรวจตั้งด่านคือแอบจับตรงนี้แหละเอาถามว่าลูกค้าดีไหม
ก็พอมีครับ
พอมีนะโอเค ยังพอได้ครับยังพอได้ เอาเลิกซะแล้วอ่ะเป็นได้อย่างเงี้ย
เออเลิกแล้วอ่ะ
พอจะถามหน่อยก็เลิกเสียแล้วอ่ะ นะ
กระจาย
เออตำรวจตำรวจนครปฐมนี่ถามไม่ได้เนาะ พอถามแล้วเลิกเลยอ่ะไอ้พี่นะ
อ้าวเลิกแล้วหนีแล้ว
เอาตายเลยชาวบ้านถามไม่ได้เลยสงสัยไม่ได้เลย
หนีแล้วอ่ะ
เอออำนวยความสะดวกยังไงไม่เห็นโบกรถเลย
หนีไปไหนอ่ะเนี่ยอยู่ตรงนี้มัน
<laughs> โอ้ย นะครับผมจะถามซะหน่อยว่าเขาอำนวยความสะดวกไงผมไม่เห็นรถเขาโบกรถน่ะ
อ๋อ
โบกรถมันต้องอำนวยความสะดวกมันต้องโบกใช่ไหม
ใช่ครับ
ถูกไหม
ถูกครับ
<laughs> ตายเลยจะถามมาได้หน่อย
หนีเลย
ขยันจัดไปหรือเปล่า
อ๋อ
โอ้ยตายเลยตำรวจจราจรนครปฐม นะครับ จะถามซะหน่อยไม่ใช่อะไร เออขยันขยันนะครับขยัน นะครับ สวัสดิ์จราจรเนี่ยต้องต้องไอ้นี่ตั้งนิดนึงอะครับนะ เออเดี๋ยววันจองกฐิน <laughs> นะครับ เออ เฮ้ยจองกฐินนั่นเลย นะ
จายกันหมดแล้ว
เออตายแล้วไม่ใช่ผมอยากจะถามเขาว่าวิธีอำนวยความสะดวกยังไงอะลูกพี่ เออจะถามเขานิดนึงแค่นั้นเองแล้วเขาเลิกแค่เลียวอ่ะจะไปถามไงอะทีเนี้ย ฮะลูกพี่
ไม่รู้เลยครับ
<laughs> โอ้ยหนอ โอ้ยหนอโอ้ยหนอโอ้ยหนอ ตายเลย จะถามใครเลยประเทศไทย นะ นะขยันขยันขยันครับนครปฐมนะครับ สภ.เมืองนครปฐมนะครับ เดี๋ยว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 ไปขึ้นไปหารองผู้กำกับหน่อยดิ นะครับ ไปให้ตำรวจสอนกฎหมายซะหน่อย นะครับ <laughs> ตายแล้วเลิกไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ฮะ อำนวยความสะดวก เฮ้ย ตายเลย ตอนนี้จราจร เลิกอำนวยความสะดวกได้ยังไงเรา โอ้นี่แสดงว่าไปตั้งด่านมาแล้วเนี่ย นะครับ ไปตั้งด่านมาหรือเปล่าเนี่ยเอาตายห่าเลยรถตำรวจ วันปีหกห้าแล้วพอคุณเอ้ย อันนี้ตำรวจเมืองนครปฐมทำผิดกฎหมายอ่ะ แอบจับชาวบ้านแต่ไม่จับตัวเองเฮ้ย มันเป็นเรื่องน่าอายไหมอย่างเงี้ย นะ เอาผู้กำกับดูแลหน่อยนะครับวันนี้ปีหกสี่อยู่นะ เอาอย่ามึนอย่ามึน เออเอารถตำรวจเลยแหละ เอาเมืองนครปฐมนะครับวันนี้มาเยี่ยมเมืองนครปฐม เนี่ยมันก็ทำเป็นข้าราชการตำรวจมันต้องทำตัวเป็นยิ่งอย่างให้กับประชาชน นะครับต้องไม่ละเมิดกฎหมาย แต่เนี่ยป้ายภาษีไม่มีติดกระจกเลยเนี่ย ฮะ มาเร็วมา
นึกว่านัดบ่าย
นัดบ่ายคืออะไร นัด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 ใครบ่าย อ่ะ อ่า เนี่ยป้ายภาษีไม่ติดแต่ผู้กำกับอยู่ไหนอ่ะ เออตายเลยท่านบริหารอย่างนี้ <laughs> นะ เออ ไอ้มานี่ไอ้พันชัย นะ นี่คันนี้ยิ่งไปแล้วเลยนะป้ายทะบงทะเบียนทำไมติดเนี่ย อ๋อรถ อะไรอะเนี่ย เออสองศูนย์ รหัสสองหนึ่งไอ้สองศูนย์หนึ่งนะฮะ ป้ายทะเบียนไปไหนแล้วพ่อ เออ เอาอันนี้ป้ายเรือนรางนะ เอา เดี๋ยวตำรวจนครปฐม เออผมว่าจะไม่ ไอ้นี่นะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวไปดูคันนู้นก่อนดีกว่า นะครับ เอามันเฉพาะรถสภ.เมืองนี่แหละ ฮะ เขาเออประชาชนร้องเรียนมาหาผมนะครับที่ โอ้ยมีมะพร้าวเต็มรถเลยพี่น้องเลยเอามะพร้าวมาจากไหนเนาะพ่อเอ้ย เออเป็นเจ้าของสวนหรือว่ายังไง นะครับ เอา เดี๋ยว เอาเล่นเอากันให้งามไส้เลยนะฮะ ทะเบียนอะไรเนี่ยมองเห็นชัดไหม นะครับ เอาทะเบียนชัดๆนะครับ หนึ่งขอไข่ทอทหารเจ็ดห้าเจ็ดสี่นะครับ เอาป้ายภาษี เอา ไปตั้งด่าน กวดขันวินัยจราจร ไปรถตำรวจ นครปฐมเอาซะอย่างนี้นะฮะ เอา เนี่ย เอาอีกคันหนึ่งนะครับหนึ่งทับเท่าสอชิงนะครับ แปดหก หกแปดกรุงเทพมหานคร เอาดูพฤติกรรมนะครับ อ่าหมดอายุ ยี่สิบกันยาสองห้าหกสี่ เอางามไส้แล้ว นะครับ <laughs> เอาที่มีปัญหากับบินมพักไงใช่ไหม เออขยันครับขยัน อ่า ไม่รู้โอ้ยรถคันนี้ยิ่งหกสามอยู่ด้วยนะครับ ปีหกสามไม่ไม่ เอา เออถ้าเอาทั้งหมดนี่ตายเลยเขียนใบสั่งไม่หวัดไม่ไหว นะครับดำเนินคดีไม่หวัดไม่ไหว นะครับ ดำเนินคดีไม่หวัดไม่ไหว เอา โอ้รถผู้หลักผู้ใหญ่ รถผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยป้ายนะครับรถใครอ่ะ เอาป้ายประมูลอีกต่างหากกอไก่นอนเนนไอ้กอไก่นอนหนู แปดสามแปดสามอ่าเลขทะเบียนสวยแต่ป้ายภาษีไม่มีครับพี่น้อง ฮะเอารถ เอารถผู้หลักผู้ใหญ่สักนิดนึงนะฮะ มันต้องทำตามกฎหมายครับบังคับใช้กฎหมายมันต้อง อ่า เอาบอกว่า รถยนต์หลวง เมือง นะครับหกหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวดูนะตำรวจนครปฐมจะว่าไง ฮะ รถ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 ใครเนี่ยผู้หมวดรถใครเอามะพร้าวมาจากไหนอ่ะ
ออกจากสวนครับ
ฮะ
จากสวนครับ
จากสวนแล้วทีนี้ไอ้อ๋อแล้วทีนี้จะเอาไปไหนผู้หมวด
ฮะ
เอาเอาไปไหนเนี่ยมะพร้าวเนี่ย
อ๋อไปให้นายครับ
อ๋อไปให้นาย
ครับ
โอ้นายนายได้กินมะพร้าวอ่อนนะเนาะ
ครับ
เออแล้วทีนี้ผู้หมวดใช้รถคันนี้เหรอ
อ๋อรถของทุ่มกับครับ
เอารถบอกโอ้ยรถทุ่มกลับขับเลยเหรอทะเบียนขาดนะผู้หมวด เอายังไงดี
ไม่ไม่ขาดบ้างฮะ
มามาดูดิมาดูดิ
ไม่ไม่ผมไม่ได้ติดเฉยๆพี่
ไม่ไม่ได้ติดถือว่าถือว่าผิดกฎหมายไหม ผิดไหมผู้กเออผู้หมวด
เดี๋ยวพี่มาดูนะมาดูมาดูว่า
ไม่ไม่ดูผมดูที่กระจกมันต้องแสดงอย่างชัดเจน นะ ไอ้พลชัยมานี่ รองผู้กำกับอยู่ไหน รองผู้กำกับหัวหน้าพนักงานสอบสวน
อ๋อไม่อยู่ข้างบนครับอยู่ห้องนี้ครับ
ห้องไหนครับห้องไหน อ่ะขอพบท่านหน่อย ครับผม
เขาแถลงข่าวเมื่อไหร่อะพี่
ฮะ
เขาแถลงข่าวเสร็จยัง
ใครแถลงข่าวแถลงข่าวเรื่องอะไรผมไม่ได้มาเรื่องแถลงข่าว ครับผมไม่ได้มาเรื่องแถลงข่าว
คิดว่ามาเลย
อ๋อไม่ครับไม่ฮะ มาพรชัยมา เออ
สิบโมงไงมันต้องเอาไปยื่นให้เขาก่อน
อ่าท่าน ขอพบท่านรองหน่อยครับรองผู้กำกับหน่อยครับ
รองผู้กำกับอยู่ห้องฝั่งนู้นครับ
เนี่ยตำรวจบอกให้ผมมาทางนี้เอ้ยพี่พี่
หัวหน้างานอยู่นู้นห้องนู้นนะเดินเข้าไปในห้องนู้นเลย
ฮะ ห้องไหน
นั่นแหละเดินตรงไปข้างหน้าครับ เข้าไปข้างในครับ
อ้าวแล้วหลอกผมเดินกลับไปกลับมานี่เหนื่อยนะ <laughs> อ่า เดินสองรอบแล้วรองผู้กำกับขอพบรองผู้กำกับหัวหน้าพนักงานสอบสวนนะครับ
รองผู้กำกับอยู่ปะ
อยู่เปล่า อยู่ใช่ไหม
ไม่อยู่อยู่ห้องนี้ป่ะห้องห้องประจำวัน
ห้องไหนครับพี่
ลองเดินไปดูห้องประจำวัน
ฮะ
ห้องประจำวัน เดินออกข้างนอก
เหรอ ไหนห้องประจำวัน โอ้ยหลอกผมเดินหลายรอบแล้วเนี่ย
เนี่ยห้องนี้
ห้องนี้นะ
อ่า
เออ นั่นเลยครับ
เข้าไปทางข้างในนะ
ห้อง ฮะ โอ้ประชาชนแขกเยอะขอพบรองผู้กำกับหน่อยครับ หัวหน้าพนักงานสอบสวนอยู่ตรงไหนเอ่ย
ห้องเบอร์สาม
ฮะ เบอร์สามตึกไหน
เชิญเชิญด้านนี้ครับ
ครับผม อำนวยความสะดวกนิดนึงครับ
ได้
เชิญครับ
ครับผม เอาพาเดินออกจากตึกแก้ว
เอ็น โอ
ก็มาห้องเดิมอีกเมื่อกี้นี่เขาก็บอกผมออกจากห้องนี้มา เขาไม่อยู่ครับ
ตอนนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
อ่าแล้วทีนี้อ่าร้อยตำรวจโทคนนี้อยู่ไหมครับ เออร้อยตำรวจโทที่พงศกรอยู่ไหม
พงศกร
อ่าอ่า
นามสกุล ไม่อยู่ก็ไปช่วยภาคแหละครับ
ไปไปช่วยหน่อยนะ
ภาคเจ็ด
ภาคเจ็ดแล้วทีนี้เออเดี๋ยวผมจะ เอ่อพบหัวหน้าพนักงานสอบสวนได้ยังไงผู้กองเอาเอาอย่างเงี้ยผมมาตาม
ตรงนี้ตรงนี้ผมก็ตรงนี้ผมก็ไม่ทราบผมเข้าใจพี่นะ แต่หมายถึงว่าห้องทำงานก็อยู่นี่นะผมทำงานเปรียบเทียบปรับอยู่ด้านโน้น
เอาแล้วแล้วแล้วทีนี้เอาอย่างนี้อำนวยความสะดวกให้ผมนิดนึงก็คืออ่าลองขึ้นวิทยุเรียกทันทีว่า
อ่าเดี๋ยวเชิญด้านนี้ห้องวิทยุนี่ครับ
นะครับ
เชิญนะครับเชิญ
เอาเชิญครับเชิญครับท่านครับ เออ ขึ้นวิทยุเรียกรองผู้กำกับหัวหน้าฝ่ายสอบสวนให้ผมหน่อยครับ
เอ่อรองผู้กำกับเขามีประชุมกันอยู่ข้างบนครับผมชั้นชั้นบนครับ
ประชุมอยู่ชั้นบน
ใช่ครับผมประชุมไปสปกกันอยู่ชั้นบนนะรองผู้กำกับหัวหน้าทุกงานครับผม
อ๋อ อ๋อหัวหน้าส่วนทุกงานนะนะ
ใช่
อ่าแต่รู้ว่าท่านอยู่โรงพักเนาะ
ครับครับผมครับ
โอเคขอบคุณผู้กองมากครับ
ชั้นสาม ครับครับผมครับโอเคครับสวัสดีครับผม
ครับคุณครับ อืม มาอ่าเดี๋ยวรอรอรองผู้กำกับนิดนึงนะครับร้อยตำรวจโทพงศกรไปช่วยราชการ ที่ภาค นะ อ้าวถอยหลังรถคันที่ภาษีขาดถอยหลังครับ มานี่มานี่ นะ เดี๋ยวว่ากันไปนะครับ รถตำรวจ จอดกี่คันเมื่อกี้นี่นะครับฝ่ายกฎหมายดูด้วย นะ อ่าขยัน ดักจับเอาหน้าโรงพักเลย นะ เฮ้ยเอากาแฟร้อนๆมากินหน่อยเด้ มีตังค์เปล่า
นี่ครับ
ฮะ
กาแฟกาแฟร้อนใช่ไหม
เออกาแฟร้อน กินอะไรร้อนๆหน่อยเด้ <laughs> เออ เดี๋ยว ขยันจับชาวบ้าน นะแต่ เจ้าหน้าที่ตำรวจเอง คือเขาบอกว่าอะไรนะ เอ่อเห็นแต่ความผิดของชาวบ้าน อ่าแต่ไม่เห็นความผิดของตัวเองนะครับ อลองดู เดี๋ยวให้ทนายพักใหม่ครับฟ้องทั้งหมดนะครับ <laughs> นะ เอ่อชาวบ้านตะกี้นี่มอไซค์วินหน้าเอ่อหน้า หน้าองค์พระนะครับ ไปร้องเรียนผมที่ อัยการนะครับบอกว่าตำรวจตั้งด่านนะครับมันไม่ใช่ด่าน แต่เป็นการแบบ อ่า โบกเอาโบกเอาอ่ะ นะฮะ ขยัน นะ เดี๋ยวค่อยดูนะครับมาตรการของนักรบด่านเถื่อนนะฮะ ผิดก็ต้องว่ากันไปตามผิดอย่าหลีกเลี่ยงต้องลูกผู้ชายนะฮะ ลูกผู้ชายให้ ลูกผู้ชายใจต้องเกินร้อย นะ อันนี้คือสถานีตำรวจเมืองนครปฐมนะครับ คือท่านมีหน้าที่ นะครับทำให้เป็นตัวอย่างให้กับประชาชน นะครับไม่ใช่ทำผิดกฎหมาย <coughs> ผิดพรบรถยนต์ผิดพรบขนส่ง นะครับแต่ก็เที่ยวไปเรียกรถประชาชน นะ <coughs> เอา ก็วุ่นวายกันสักนิดนะครับนะ <laughs> นะครับก็วุ่นวายกันสักนิดอะนะครับ ผมบอกแล้วว่าว่า ถ้าพวกท่านเพ่งเล็งแต่ความผิดของประชาชน มันก็จำเป็นแหละประชาชนก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะเพ่งเล็งพวกท่านเหมือนกันนะฮะ นะตรวจสอบการใช้อำนาจของพวกท่านไปนะครับ เออไม่ใช่เอะอะมาถึงก็ประชาชนเป็นฝ่ายผิดฝ่ายเดียวนะครับ เออผมไม่รู้ว่าวันนี้เขามีแถลงข่าวอะไรนะฮะ มีการประชุมกันก่อนนี่ไงผมบอกว่า อาชีพ ของผมเนี่ยถึงแม้ว่าผมเป็นนักข่าวก็จริงนะฮะ ผมไม่นิยมการที่เอ่อมาทำข่าวประเภทอย่างนี้นะครับว่าการที่จะนำเสนอข่าวจะแถลงข่าวทีเนี่ยต้องให้เขาผ่านการประชุมก่อนพูดในลักษณะไหนที่จะไม่ผิดกฎหมายที่จะไม่หมิ่นเม นะครับเป็นการเตรียมมาก่อนไอ้อย่างนี้ผมไม่คือพวกผมในเพจนักรบด่านเถื่อน และก็ทีมพรรคใหม่ก้าวไปด้วยกันไม่เอาข่าวอย่างนี้ไม่เอานะครับเตรียมคำพูดกันมาอย่างดิบดีนะฮะไม่เอา ของเรามันต้องรายการสดๆนะฮะ อ่า เนี่ยถ้าผมถ่ายทั้งโรงพักเนี่ยที่ติดป้ายเอาไว้นะเยอะนะฮะเยอะใส่ เอาว่าถ้าจะเอาเงินรางวัล เงินรางวัลเนี่ย <laughs> เออเอาว่าค่าปรับเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ที่จะต้องจ่ายให้กับผู้ ชี้เบาะแสนะครับ เออแต่ไม่อยากได้ครับไม่เอานะ เออให้ดูไอ้นี่ถ่ายเป็นน้ำจิ้มไม่เห็นเฉยๆว่าไอ้พฤติกรรมนะฮะใส่ชุดข้าราชการแล้วทำผิดกฎหมาย เย้ยฟ้าท้าดินนะครับไม่เอาดิอย่างนี้ไม่เอานะครับ อ่า เดี๋ยวก็ว่ากันไปนะครับ พอดี ทาง แอดมินนะครับบอกว่าอย่าให้มันยาวไปนะครับเอาสั้นๆก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ายังไงเดี๋ยวเปิดกล้องอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่สภ.เมืองนครปฐมนะครับ ก็ยังรักทุกท่านคิดถึงทุกคนเป็นห่วงทุกคนคนไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ เงินทองที่มันหาค่อนข้างยากนะฮะแต่ตำรวจจราจรก็พยายามที่จะไปกล่าวหา ฐานความผิด เนื่องจากรถมันสึกหรอไปตามสภาพอายุการใช้งานมันฝากเอาไว้ด้วยนะครับ